สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับที่จะรายงานข่าวลูกหนังให้เพื่อนๆได้ฟังว่ามีข่าวความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็สามวันแล้วนะครับที่เรารายงานข่าวของโรนัลโดนะครับการที่จะย้ายมา ร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเร็วๆนี้นะครับว่ามันเป็นไปเป็นมายังไงกันบ้างนะครับก็ ใกล้เต็มที่แล้วนะครับณตอนนี้ตามเนื้อข่าวก็ คาดการณ์ว่าจะมีราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับตามคาดแล้วก็เตรียมตัวนะครับแล้วก็เหลือเพียงแค่ขั้นตอนอีกไม่กี่อย่างนะครับซึ่งมันก็มีหลายอย่างที่ทั้งดีในด้านบวกและก็ด้านลบนะครับซึ่งด้านลบนั้นก็จะอาจจะไปกระทบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้นสังกัดเก่าที่เจ้าตัวนั้นได้แจ้งเกิดนะครับก็อาจจะไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็มันก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆเรือใบสีฟ้านะครับที่จะได้ตัวโรนัลโดมาร่วมทัพนะครับในเนื้อข่าวนะครับก็จะพูดถึงโรนัลโดประมาณนี้นะครับการย้ายซบเรือใบสีฟ้าของโรนัลโดนะครับใกล้จะลุล่วงโดยเหลือแค่ขั้นตอนเดียวคือการให้ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันให้ได้และมีรายงานว่าในเวลานี้จอร์จเมนเดสเอเย่นส่วนตัวของดาวเตะโปรตุเกสเดินทางไปที่ตูรินเรียบร้อยแล้วครับเพื่อหาทางออกกับเจ้าม้าลายยูเวนตุสนะครับให้ลงตัว นอกจากนั้นรายงานยังระบุว่าโรนัลโดวัยสามสิบหกปีจะเซ็นสัญญาสองปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้ค่าเหนื่อยอยู่มากเกินกว่า สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะครับแต่ติดปัญหาที่เรือใบสีฟ้าต้องการได้ฟรีนะครับหลังนักเตะเหลือสัญญากับทีมยูเว่หนึ่งปีอย่างไรก็ตามเจ้าม้าลายต้องการค่าตัว ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับทั้งนี้หากโรนัลโดย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงก็คงเป็นการทำร้ายจิตใจแฟนบอลแมนยูอย่างมากนะครับหลังเคยประสบความสำเร็จกับการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมาอย่างยาวนานตลอดระหว่างปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า เลยทีเดียวนะครับแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์มากมายให้กับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่ปรับร่วมเมืองของ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรในดีลนี้ก็เชื่อว่าไม่ยากครับเพราะว่าค่าตัวเพียงแค่ยี่สิบกว่า ล้านปอนด์หรือยูโรเนี่ยมันแทบไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งคือมันแค่หนึ่งส่วนของเงินที่จะเอาไปทุ่มซื้อแฮร์รี่เคนเมื่อล่าสุดนะครับที่ยื่นไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านประมาณนี้นะครับซึ่ง ยี่สิบ กว่าล้านเนี่ยมาแน่นะครับแต่ตอนนี้ก็รอทางจอร์จเมนเดสนั้นไปเคลียร์กับทางไอมาลายูเวนตุสนะครับว่าจะลงตัวกันยังไงในเรื่องของข้อเสนอนะครับซึ่งณตรงนี้ก็ต้องมารอติดตามข่าวนี้กันอย่างใจจดใจจ่อเพราะว่ายังไงแมนซิตี้ก็ยังคงต้องการตำแหน่งนี้นะครับเพื่อที่จะมายืนแทนเซร์คิโอ อาเกวโรที่เพิ่งหมดสัญญากับต้นสังกัดเจ้าตัวนั้นไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับไปอยู่กับบาร์เซโลนาก็ต้องมารอดูกันว่าข่าวนี้นั้นจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่ามาแน่ครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่โรนัลโดจะอยู่ในถิ่นม้าลายต่อไปนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะต้องการที่จะลงสนามและยิงเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นก็เป็นเวทีที่เจ้าตัวนั้นเคยอยู่มาก่อนอยู่แล้วนะครับซึ่งเปลี่ยนเพียงแค่สโมสรแต่อยู่เมืองเดิมเท่านั้นเองนะครับส่วนราคาค่าเหนื่อยก็ไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปนะครับค่าเหนื่อยเกินกว่า สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันถือว่าแค่ครึ่งเดียวของค่าเหนื่อยที่เปแอสเชยอมจ่ายให้กับปอป็อกบาเพื่อกระชากตัวออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็จะมีข่าวมารายงานให้ฟังต่อเนื่องกันเลยนะครับจาก ข่าวล่าสุดนะครับที่เปิดเผยออกมาแล้วนะฮะว่าเปแอสเชนั้นก็พร้อมที่จะซื้อป็อกบาโดยทันทีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ขายเอ็มบัปเป้ได้นะครับถ้าหากในฤดูกาลนี้ขายเอ็มบัปเป้ให้ทีมไหนก็ได้นะครับออกไปก็พร้อมที่จะใช้เงินกระชากตัวซื้อปอป็อกบาทันทีนะครับซึ่งเชื่อว่า ทางเปแอสเชนั้นซื้อได้แน่นอนนะครับแล้วก็ป็อกบาก็คิดว่าน่าจะย้ายแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเจ้าตัวไม่ย้ายนั้นก็คงต่อสัญญาไปแล้วครับแล้วก็คงไม่มีเหตุผลใดที่ป็อกบาจะต้องอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับเพราะว่าการล่าแชมป์ลีกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งถ้าไปอยู่เปแอสเชไม่แน่ปีนี้กับการทำทีมแบบนี้เชื่อว่าแชมป์ในลีกของฝรั่งเศสสูงสุดนั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องยากของ เปแอสเช แล้วครับรวมถึงการที่จะไปเข้าลุ้นนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหทั้งเมสซี่นะครับเนย์ม่าร์โอ้โหวันดุมนะครับแล้วก็มีรามอสและล่าสุดก็คือดานารูมาด้วยนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดแล้วครับถ้าได้ปอป็อกบาไปนั้นก็คือสมบูรณ์แบบนะครับทำไมไม่เอากองเต้ไปด้วยล่ะครับจะได้ครบไปเลย <laughs> อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับโอ้โหถ้าถ้าพี่จะเอาขนาดนี้นะพี่พี่ไม่เอาไปให้หมดเลยละครับท่าน <laughs> ก็อิจฉานะครับโดยโดยส่วนตัวแล้วก็โอ้โหรู้สึกมันเป็นทีมที่เหมือนกับเป็นทีมออลสตาร์ไปแล้วนะครับสำหรับ เปแอสเช นะตอนนี้ซึ่งก็ไม่มีเหตุผลนะที่ป็อกบาจะปฏิเสธข้อตกลงต่างๆถ้าการซื้อขายเอ็มบัปเป้นั้นสำเร็จนะครับมันมันรู้วัตถุประสงค์ที่ เปแอสเช ตั้งไว้นะครับแน่นอน ฤดูกาลนี้ไม่แน่ป็อกบาอาจจะไปสวมเสื้อให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็นได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกของฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ